เจ้าสบัดดี่านผู้สม้มมนี้สีมาเฮ็ดตามคำาคอของเอฟซีโดยเฉพาะแมนเอฟซียู่ทีทังฝั่งประเทศไทยเพื่อนไดขอมาว่าอยากให้ทางช่องขอกินหน่อยเชนเนลไปรีวิวเบิงเกี่ยวกับสถานีรถไฟเล่าไทยแห่งที่ซองอยู่ทีบ้านคําสวาัสดก็คือตอนนี้เฮ้าก็เลยไม่ยู่ที่ต้นหน้าทางเขาประตูโค้งทางเขาที่จะไปหาสถานีแหะท่านผู้สมเยวเหอสิคคอยขี้เขาไปใกล้ๆน้ำกันเบิงว่าเพื่อนสิให้เขาไปบอพอมาช่วงนี้มันเป็นส่วนโควิดแน่ เจ้าท่านผู้ชมก่อนอื่นเวอมื่อวันนี้เป็นมือออกพรรษายปารบนาซึ่งว่าเป็นวันทางพุทธศาสนาของวงโซนลาวทั้งศาสตร์ตะการบางประเทศทีท่พิศศาสนาพุทธที่ว่าเป็นมือออกพรรษาอย่างสมบูรณ์แล้วแต่วันน่ะเสียดายที่ว่าเฮาบัวเด้ไปใส่บาตรที่ว่าบัวเด้ไปเวียนเทียดพอ่าย,ย้อนพยานโคโควิดนั่นเองท่านผู้ชมนั่นแหละฉะนั้นเนื่องในโอกาสนี้ก็ขอให้ท่านพุม่มมได้บุญได้ร้ายเดอ้อขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีคำลำล้ำ่ำรวยทุกสู่ทุกคนท่านผู้ชม และสาหรับทานได้ทีทีว่าค่อยตำหนิติเตียนโดยสพอร์แมนวอาในเสื้อทีบอมวันนาอยากให้ในมือนี็ขออ่าโมทนาสาธุอาวุธศิกรรมเหการเด้บอบอ,บอเอาพิษเอาถือเอาใจไพด่ดอกมิตตะวอยากให้เขาใจน้ำกันว่ากี่ดองสองฟังเข้านี่นาลักษณะแบบว่าเึ่งว่ามันเป็นการวัวมือกันในเสืงอในมุมมองที่ว่าเด้เ๋ไปนําเสนอมันเป็นการวัวมือกันเพื่อส,ร,สร้างเศรษฐกิจฉะนั้น ประเทศได้ที่มีการก่อสร้างก็ยิงเป็นการดีให้สําหรับประเทศนั้นและกับประเทศทีอู่ออมทางเขาเป็นอ e EC ต่อกันเขาควรมีการสนับสนุนเขาควรต้องดีใจไปพร้อมๆกันอีกว่าเขาจะมาะค่อยต่อบาตอ,อยังอยู่สําหรับบางคนวซื่อเรื่องบ่ิเวนบริษัทสุขสุขขฉะนั้นเป็นไททีวาเออบ่มักในโซนของขาพระเจ้าอันนี้ก็ขอขอภัยได้หลายกับ่านสาม,มารถทีวาจะเดื่อนทานได้ต่อบาตเมเจอร์แต่ทานน้ำบากใจนั่นเองสำหรับขาพระเจ้าแล้ว ขอเฮ็ุคลิปต่อไปเพื่อให้ทานผู้ส้มผู้ที่ค่อยติดตามและผู้ที่ว่าค่อยมักหักในสิ่งที่ทั้งช่องของขาประจาโดยเฉพาเป็นส่วนตัวแล้วเป็นคนเฮตดแบบนี้ขนาดจะคอยต่อไปแล้วมวิตรวาาทานในบ่มัก,ก็ต้องพออให้ด้วยขอ,อย่างเดียวอย่าสีสร้างที่ทางเห็ุให้หลายคนเขาใจพิดเฮ็ดให้เกิดมีความขาใจพิดโดยเฉพาะเกิดเป็นการคอมเมนต์ด่ากันในเชิื่องทีบ่บดีแต่มันบกคักทงานผสม้มเฮราควรหักแพงกันไว้ ด้ยสปพระเฮาเฮดเสื่อมโยงทางด้านเศรษฐกิจอาเซียนเฮาต้องไปพร้อมกันแมนบอท่านผม้ชมการที่เฮาเจ้าข่อยไพยมีกรไพมีน้ำหนังแต่บ่มีเป็นเรื่องแปลกดอกแต่ว่าอยากบอ่อยากแน่นอนอนาคตต้องมาเสี่ยมจอดกันแน่นอนฉะนั้นอยากให้เบิ่งนนี้มุมมองซุ้มในเชิงเป็นสิ่งที่บวกไรกัวบอ่อยากให้ไม่ลักษะแบบมาคอยเว้าให้กันนะนะอันนี้มันเฉพาะผูที่บ่มากเ้อเฉพาะผูที่ว่าบ่้ตั้งใจเขามาเบิ่งแต่อยากเขาม่กันมาแกงอยากมาเว้าให้ผู้อื่นแตกตื่น คือว่าให้ผู้อื่นมีความเกียรติสร้างเนี่ยคอนั่งเถอะเมื่อนี้เป็นมือบุญแต่กาญยาเฮ็ดเลยให้เฮาวหักแครงกันดีกว่าเฮาจับไปพร้อมกันท่านผู้ชมงถ้าแล้วเพื่อบ่เป็นการว่าไร้ยหาห่างกะพับเยะเบิ่งพร้พอมกันกระส้มยวเขาไปเบิ่งทางด้านในนํากันจากท่านผู้ชมบัดนี้เฮารสีรส่คอยขี่รถเข้าไปเบิง่งนํากันไปเบิง่งไปถามปอมยามเพิ่นว่าเพิ่นใ,ให้เข้าไปบ่เพราะว่ามันถือ่วงในช่วงโควิดแน่เพิ่นมีมาตรการมาตรฐานป้องกันอย่างคักแน่ ก็ที่ว่าความคืบหน้าคือทานโฆษวียนอี่เดี๋ยวที่ว่าส่วนนี้ก็มีการใส่เสาไฟป็นตีหยยบห้อยแล้วเส้นทางก็แม่นผู้สัาเร็จแล้วแต่ว่าก็ยังเต่เพียงหนาเวียปบางหนาเวียกเส้นว่าขวงป่าประเทศแดตมเส้นทางอย่างนี้นะ่านผ้ชมุทันเวียนเสียอันนี้ก็จะเป็นวงเวียนเด้อวงเวียนทีจะเข้าไปทางในสถานีแ้าออกเบื้องขวามือวงเวียนนี่ก็จะออกไปสอดใส่เส้นทางที่จะตัดไปใส่ดวงขับสร้างใส่ขีดพิเศษบนฐานลวง ปอมงายเขาเห็นอยู่ตอนไหนทา้งกระส้มอันนี้จะม็นเป็นทั้งดาานทางเลยผู้ส้มพอดีเขาเจ้าบ่อห้เขาไปในเนี่ยพราะว่าวงนี้เพิ่นบอกว่าแบนป้องกันญยติโควิดแบนว่าคนนอกบ่อห้ยเขาไปทางในเด็ดขาดเลยสนั่นเขาก็จ้า แต่เพียงแต่นอกนี้น้อยนึงเดี๋ยวก็เขาจะผาาจะเก็บเอาผาผา,ผามุมสูงให้ทานผู้ส้มหรือเบิ่งเด้อร์ผ่ามุมสูงนี่คงจะก้วม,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 มีปัญหาอย่างดอกทานผู้ส้มจะได้เับปีกกำลังใจให้ด้วยการกด subscribe กดไลค์ด้วยซ้ให้นี่เด้อเพื่อปาะธานจะบอกราดในคลิปในไใม่จากทานผู้ส้มอิงตามเอฟซนวพนไบจะให้ทางสกินไนเซเนียเวลาบินโรนอยางให้แวาอธิบายเอาจังจะเข้าใจร้ายกว่านี้ เอาล,ลองคลิปนี้เิือมาเหตุตามทัาพผส้มบอกเด้อาัพพุถือบ่อยังกับคอให้มีการตำมิตีเตียนกันได้แต่สิิ่าเรือทัพนผสม <c oughs> ้มเดี๋ยวคือท่านผส้มเห็นหนีแมนเป็นสถานี่ดดไฟเล่าไทยแต่ตอนนี้เป็นมือวันศิซินคือว่าทางบริษัทเพิ่นแมนบริด้เหตุเวียกเด้อ จาท่านผู้ชมเห็นอยู่ที่เบื้องเส้นทางเขาเห็นออกไปพุ่นเส้นทางรถไฟนั่นนั่นแมนเป็นเส้นทางที่ว่าจะออกไปสู่สถานีฐานะแรงถือว่าไปทางเข้มค้องพุ่นท่านผู้สมไปทางควมีตรภาพเล่าไทายแห่งที่หนึ่งจากท่านผู้ชมขอแนะนำเติมอีกเท่าน,นึงสำหรับผู้ที่ยังบ่ท่านฮู้สำหรับโครงการก่กสางทางรถไฟเล่าไทายแห่งที่สองตอนที่สอง สื่อจะของโครงการเมนโครงการก่อสร้างทางรถไฟลราไทยแห่งที่2องระยะที่2และกกาตอนที่2องจะของโครงการเมนกลุ่มทางรถไฟกระทรวงโยธาธิการและข้น่งสนับสนุนเงินกู้ยืมโดยองค์การนีดาแห่งประเทศไทยบริษัทที่ปรึกษาเมนบริษัท AEC ที่ปรึกษาบริษัทก่อสร้างเมนบริษัทก่อสร้างเสริมสังวนก่อสร้างจำกัด มูลค่าสัญญาก่อสร้างแมน841ล้าน964,000บาทมูลค่าที่ปรึกษาแมน48ล้าน175,000บาทส่วนระยะการก่อสร้างแมน27เดือนมือเริ่มต้นการก่อสร้างแมนวันที่1เดือน10ปี2019และก็มือสำเร็จแมนวันที่31เดือน12ปี2021 คือว่าถ่ายปีนี้มีได้โครงการใหญ่ๆสําเร็จ,จรสิ้นสำหรับประเทศเล่าเจา้าทานผูส้มที่ว่าได้บอกเกี่ยวกับเป็นสกุลเงินบาทนั่นเพราะว่าเพื่อนได้แจ้งเป็นเงินบาทสำหรับเป็นพายยาคูว่าเป็นเงินกี่เงินดอลล่าก่ะไดบอกลบคูณหารอิงตามเดบธนาคารนั่นเองท่านผูสม้มเอาลองวาคงแก,วกบววากันเนาะอันนี้เมนเป็นบริเวณอ่อมหอบ โค้งโครงการโกรสางสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สอง สำหรับพี่น้องซองฟังคล้องจงหักแพงกันเด้อบาดไก่เฮือนเคียงที่ดีเป็นมิตรก็ภาพที่ดีผูกคนกัน,หกหนาหักนาหอมจากท่านผู้ส้มเพิ่มเติมอีกน้อยหนึ่งสำหรับท่านผู้ส้มเห็นยุนี่แมนโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟเล่าไทยแห่งที่สองในยะที่สองซึ่งว่าเป็นโครงการสถานีโดยสารโดยเฉพาะ ส่วนว่าสถานีเกี่ยวกับเครื่องสินค้าต่างๆนั่นแมอยู่ทีสถานีรถไฟเล่าไทยหรือว่าสถานีท่านาแรงแห่งที่หนึ่งนั่นเองฉะนั้นมมเมื่อท่านผู้ชมเดินทางมาหอดที่สถานีท่านาแรงแห่งที่หนึ่งท่านผู้ชมก็สามารถเดินทางเข้ามาสู่สถานีคําสวัสดิ์จุดที่สองแห่งที่สองนี่ได้ซึ่งเป็นสถานีโดยสาราตามความใหญ่นี่ก่สามารถบรรจุูโดยสารไหนถึงเกือบว่าเป็นพันคนหมดนั้น ส่วนที่เขาเห็นอยู่นี่มันเป็นวิวทิวทัศน์ธรรมศาสตร์ของทงไฮทงนาบ้านเฮือนของพรมพี่น้องพระเานที่อยู่เรียบตามทางรถไฟลาวไทยแห่งที่สองหรือว่าตามสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองซึ่งเป็นซึ่งห้างจากตัวเมืองนคนรดวงยิงจันทร์ประมาณเกือบเศร้ากิโลเมตรเกือบสิบหากิโลเมตรถงสมถือว่าเป็นเมืองหนึ่งของเมืองไส้เสียท้านาคนรดวงยิงจันทร์เป็นเมืองใน ในหอหัน้ำกันแตว่านคร,รวิงจันทร์มีพื้นที่ขอน้างกวงใ,ใหญ่ไพศาลแต่ภาษากรยังน่อย,อยถ้าเปรียบเทียบไซสวรรคนเขีปรภาษากรของนคร,รวิงจันทร์ยังหน่อยกลัวสวรรคนเขีแต่ว่ามหาวิทปัจจุบนันนี้โกบเนเพราะว่าในปัจจุบันนี้ผู้คนจากต่าง,งแขวงมาเดินทางของ,ของสู่นครขันวงเป็นจำนวนางหลาย เห็นวิวทิวทัศธรรมศาสตร์ก็จังแมนจบเป็นงามเาตันผสมเนาะนครวิ่งจันเป็นนครหลวงทีอยูแบบเรียบง่ายบอห,อห่อนข้นบดอินล้นจนเกินไปถือว่าค่าของสีอาจจะแพงถ้าเปียบเทียบใซบางประเทศแต่อย่าลืมว่าประเทศเราก็ยังคงมีหวยน้องคงหนำโดยเฉพาะผู้ที่มาอยู่ในตัวเมืองมีไรหับหน่อยก็สามารถไปหากินอยู่ตาม หวยตามหองตามบึงตามน้องเพราะว่าบึงอยู่ทีนคกวิ่งจันอยู่ทีเขตห้างไกลจากตัวเมืองก็ยังคงมีหลายเส้นเดียวกันแต่พระโสมเจ้าที่ท่านผระชสมเห็นอยู่พูดเป็นใกล้ๆเติอแมนแมนเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาดหลวงะวาสานนี่แห่งนี้ไก่กับบึงถาดหลวงห้างกันประมาณห้ากิโลเมตรได้ท่านระ้สมแต่ต่อไปก็จะมีแต่ตึกแต่ยังเกิดขึ้นอย่างลวงหลายนั่นเอง หอ,อมหอบจุดเขตเศรษฐกิจพิเศษนั่นถือว่าเป็นยานเศรษฐกิจขนาดใหญ่อีกแ่งหนึ่งของนครวิมิงจันจทร์จัดทำส้มสําหรับการบินโรนหรือว่าอัปเยียดเกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าภาพตัวจริงของการก่อสร้สางถานถไฟเล่าไทยแห่งที่สองมหาอตอนนี้หมดแล้วขอขอบจใจในการทบส้มสบายดี